สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปที่มาเว้าจา อัปเดต อันนี้อัปเกรดนะ อัปเดต อัปเดตไม่ใช่อัปเกรด อัปเกรดคือทำให้ดีขึ้น อัปเดต อัปเดต อัปเดตข่าวสาร ข่าวสารหยังว่าติ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็คือช่างแต่งหน้านะครับ ที่เพิ่นได้บอกไว้นะครับว่าช่างคนนี้จะเป็นช่างประจำตัวน้องอุ๋งอิ๋ง ก็คือช่างแองจี้ครับ ช่างแองจี้ พี่น้องสิมีข้อสงสัยขึ้นทันทีนะครับ ว่าในรถตู้ที่ร่วมเดินทาง ช่างแองจี้ไปไหนนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้มาเฮ็ดคลิปเว้าจาเนี่ย อัปเดตเนี่ย คือวันที่ 31 เดือนกรกฎาคม ปี 66 นะครับ ถ้าผู้ใดมาเบิ่งภายหลังคลิปนี้ หรือว่าเหตุการณ์นี้มันปรับเปลี่ยนไปจากคลิปนี้แล้วนะครับ ข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ ก็จั่งสิได้เข้าใจว่าคลิปนี้ถูกเฮ็ดขึ้นมานะครับ เมื่อวันที่เท่านี้เดือนนี้นะครับ มันจะได้เข้าใจถูกต้องนะครับผม ก็คือฟังจากปากหมอนอิงแล้วนะครับ ช่วงท้ายผมสิเอาคลิปสั้นๆนะครับ จากทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ ก็คือพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนี่ยก็คือทาง YouTube ครับ ทางแฟนเพจกะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งคือกันครับ อันเดียวกันนะครับ พี่น้องให้เบิ่งให้มันถูกนะครับ แล้วก็ในคลิปเนี่ย เพิ่นได้บอก ก็คือหมอนอิงนะครับ หมอนอิงเป็นคนเว้าเองนะครับ หมอนอิงเป็นคนพูดนะครับ ชื่อคลิปว่า อุ๋งอิ๋งเตรียมตัวเข้ากรุงเทพฯ อีกรอบ 31 เดือน 7 ปี 66 นะครับ หมอนอิงเนี่ยได้บอกว่า ช่างแอนจี้กำลังเดินทางไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปเรียนเพิ่ม ไปเรียนเพิ่มอีก 2 วัน แล้วก็จะกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิม ไม่ได้หายขาดไปไหน นี่คือข่าวสาร ณ วันที่ 31 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ ปี 66 นะครับ ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่ม ไปเรียนเพิ่ม ไปเรียนเพิ่ม นี่คือฟังจากปากหมอนอิงทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยนะครับ ว่าเพิ่นไปไสนะครับ พี่น้องสงสัยอยู่แล้วแหละ เพราะว่าพี่น้องติดตามตลอด ได้รถตู้มีไผแน่ ผู้ใดครับ น้องอุ๋งอิ๋งนั่งไสพุ้นแล้ว มีผู้ใดมาใหม่แน่ มีผู้ใดไปอีกแน่ นั่นแล้ว มีผู้ใดติดตามแน่ นั่น พี่น้องสิสังเกตสิสงสัยตลอดนะครับ เพราะว่ากระดิกปุ๊บเนี่ย อุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังอะมื้อนี้ น้องอิ๋งเฮ็ดหยังอยู่นอ พุ้นแล้ว แม่นบ่ ผมนี่ก็เป็นอีกผู้หนึ่ง นะครับ เบิ่งทาง YouTube แล้วก็ยังไปเบิ่งทางเพจอีก สนับสนุนเป็นกำลังใจนะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งให้ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับค่าอยู่ค่ากินต่างๆนะครับก็เฮาสนับสนุนได้ทางใดเฮาก็สนับสนุนทางนั้นนะครับบ่จำเป็นต้องคือผู้อื่นนะครับสิ่งใดที่มันดีการให้ก็คือให้ความสุขเพิ่นนะครับเฮาก็มีความสุขก่อนละก่อนที่เฮาสิให้นะครับนะ โอเคครับสำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายอัปเดตก็คือมื้อนี้ครับ จะไปทำการแสดงในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับอยู่ที่ ร้านเหล้านะครับคลองเพลงหนึ่งนะครับรังสิตครับอยู่หลังฟิวเจอร์พาร์คนะครับผู้ใดอยู่ใกล้พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ถ้าว่างนะครับจากการจากงานหรือว่า อาจจะแวะไปหรือว่าจังไดก็ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันไหนกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเขาพับคาดว่า น่าจะ อันยะคือเก่า คาดว่าน่าสิเต็มคือเก่านะครับเพราะว่าผม ทักไปที่เพจเพิ่นเนี่ยเพจร้านเนี่ย ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว เกือบเลยเด้ตอนนั้นนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับว่าจะ อะไรยังไงเหลือเยอะหรือไม่อย่างไรนะครับ กะก่อนสิจบคลิปนะครับก็อยากสิฝากไว้ว่า นะครับนี่แหละคือผมที่เว้าตลอดนะครับสำหรับช่างหรือว่าผู้ใดก็สร้างนะครับ เก่งบ่เก่ง สามารถฝึกกันได้ นะครับ คนเฮา ความสามารถบ่ซ้ำกันนะครับคำว่าเก่ง ไม่กลัวครับ ผมเรียนหนังสือเนี่ย จนผมเรียนจบเนี่ย ผมใส่คำนี้ตลอดอาจารย์สอนผม เพิ่นบอกว่ายิ่งกฎหมายนะครับถ้าใครเรียนนะครับ ผมใส่คำนี้จนผมเรียนจบครับ และจบไวด้วยอัดไปเลยสอบจนอ้วกนะฮะ เก่งไม่กลัวครับ เขากลัวคนขยันครับ จำไว้เลยพี่น้อง ผู้ใดมีลูกน้อง ผู้ใดที่หูจัก กับคนที่เขาเฮ็ดโตจังสี่อยู่ครับ คนนั้นเนี่ย จังได๋ก็ประสบผลสำเร็จนะครับ เก่งไม่กลัวกลัวขยัน เจ้าเก่งไปโลดเจ้าบ่ขยันเจ้าก็อยู่ซ้ำเก่าแต่คนขยันครับมีโอกาสแซงหน้าคนเก่งได้เพราะเขาขยันไง นี่นะครับเก่งไม่กลัวกลัวขยันผมใช้ คำนี้เชื่อว่าคำนี้จะมีประโยชน์สำหรับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆคือกันสร้างแอนจี้เพิ่น ล่าสุดเพิ่นบอกว่าไปเรียนเพิ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์ นะครับให้โอกาสทุกคนจากปากหมอนอิงเดี๋ยวท้ายๆไปเบิ่งคลิปกันคือเก่าโชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปใหม่นะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับสู่ผู้สู่คนนะครับสาวน้อยเพลินแพงบอสโจนะครับพี่น้องเด้อพี่น้องก็ขอให้โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ
ก็คือว่าเฮากะรับฟังคำติชมของทุกคนนะจ๊ะพี่น้องพี่แองจี้ก็เลยขอไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีก2มื้อ ก็คือไปเรียนเพิ่มไปเรีย เทคนิคเพิ่มอีก 2 วัน แล้วก็จะกลับมาทำงานตามเดิมนะคะ ไม่ได้หายไปไหน
ว่าทีหลังต้องขอเวลาสักก่อนพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
เอาไปเขาสาก่อนแล้วจะมาละนาลาแนวน้ำ กินบ่มีตอนนี้สิมีวายวายแต่ยังบ่ไปสักทีดูลูกสาวผู้นี้ ไปนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างสรรค์ที่เล่นติ๊กต็อกบ่แม่นสิเล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กต็อกสานฝันสักวันเราจะสบาย ลูกอยากคิดนี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป
ไปนึ่งเขาให้พ่อ
เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ